เราจะไปยกเศียรพระหลวงปู่โต๊ะพรุ่งนี้
เยี่ยม
ทีมงานร้อยสามสิบตันยิ่งเจริญเครน
เยี่ยมเยี่ยม เป็นจั่งใดพี่น้อง ความพร้อมของทีมงานบริษัทยิ่งเจริญเครน ย่องทีมงานข่อยแหน่พี่น้อง เป็นจั่งใดเลิศบ่เลิศอยู่เนาะ เตรียมความพร้อมเพื่อไปยกเศียรหลวงปู่โต๊ะมื้ออื่น นี่ล่ะพี่น้อง เบื้องหลังเป็นจั่งซี้ล่ะเนี่ย เบิ่งเอาเนี่ย การทำงานของทีมงานเสี่ยหลังยิ่งเจริญเครน ไปฮอดหน้างานแล้วต้องพร้อมทำงานบ่มีขาดตกบกพร่องพี่น้อง บ่แม่นเตรียมความพร้อมแต่ของเด้อพี่น้อง เตรียมทั้งร่างกายและจิตใจเพื่อพร้อมให้บริการกับหมู่เจ้า เอ้าข่อยคือเว้าคราวเดียวหนึ่งคือเช้าไวแท้พี่น้อง ฮอดแล้วหน้างาน พาเจ้ามาอยู่ที่วัดบางน้ำชน วัดนี้สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายพู้นเด้อพี่น้อง สร้างตั้งแต่พ.ศ. สองพันสามร้อยสี่สิบหก ล่วงมาฮอดปีนี้วัดก็มีอายุประมาณสองร้อยยี่สิบสามปี ป๊าด วัดเก่าแก่คักพี่น้อง เป็นบุญหลายเติบอยู่บริษัทยิ่งเจริญเครนได้มายกเศียรหลวงปู่โต๊ะในมื้อนี้ เอาล่ะบัดนี้เรามาเริ่มยกกันเลย บัดแรกก็ต้องจัดเตรียมสถานที่ก่อนล่ะ จัดเตรียมปูพรมให้พระอาจารย์ผู้ใหญ่เพิ่นได้มาทำพิธีสักการะไหว้บูชาเศียรหลวงปู่โต๊ะก่อนที่สินำขึ้นไปพี่น้อง ทำพิธีเรียบร้อยแล้วก็ยกขึ้นไปญาติโยมก็หลายหลายเด้อพี่น้องมาร่วมงานมื้อนี้ก็ถือว่าบริษัทยิ่งเจริญเครนของเราได้ทำบุญนำพี่น้องนำล่ะค่ะ มีวาสนาก็จั่งได้มาพ้อกันเนาะพี่น้อง เศียรหลวงปู่ก็มีน้ำหนักถึงสิบสามตันเจ็ดพู้นน่ะ แต่ว่าก็บ่ได้เป็นปัญหาหยังพี่น้อง บริษัทยิ่งเจริญเครนยกได้สบายสบาย ยกขึ้นเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อุ้ยเบิ่งภาพมุมสูงงามคัก สิว่าไปแล้วบริษัทยิ่งเจริญเครนก็อยากมีวาสนาต่อพี่น้อง อยากพ้อหมู่เจ้า มาจ้างบริษัทยิ่งเจริญเครนไปยกแหน่เด้อพี่น้อง ยินดีอยากรับใช้หลายพี่น้อง ติดต่อมาเบอร์นี้เด้อเสี่ยหลังเจชมพู่ ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า เจ็ด ห้า สอง สอง เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า โอ้ยเกือบใจขาดหันใจบ่ทัน เว้ายาวโพด เบอร์นี้แหละพี่น้องติดต่อเข้ามาเลยเด้อ ขอบคุณค่ะ